มีอุปกรณ์มา นี่มีถังใส่เหยื่อที่ลงไปตกปลาข้างล่าง
จักโมงแล้วบ่ายสอง
ตอนนี้บ่ายสอง นี่ทางลง นี่ทางลงช่องกันทาง
เอ้ามันคือเป็นแปลนๆ
โอ้เอาทางมาดินี่ตัดต้นไส้เอาตัดต้นนี้ออก
เอ้า ตัดต้นนี้ออก
ข้างล่างทางไปหมดเลย พูดอ่ะทางมันจนหอดพุ่น
เอาแล้วมี
แปลนไปหมด โอ้สบายแล้วนี่ตกปลา
โอ้
นี่ละมาลำทางนะ เนี่ยลงมาลำทาง
ห้อยยางเป็นคู่ไปอยู่จ้ะ
มันมีห้อยยางไปตลอดทางเลยเว้ย ไม่ได้ไปยากผู้ใดว่าหาว่าเห็นเนี่ยคือสิหาว่าเห็นตัวนี้
ไม่มันต้องเข้าให้ถูกทางไง ถ้าลงมาไม่ถูกตรงนี้มันก็มาไม่ถึงนี่
ไม่ยากว่ายากเดี๋ยวนี้มันยากกว่านี้เดี๋ยวหินสองก้อนนี่
เก่าเงี้ยวๆเอา
นี่เลยตัดใหม่ออกเบิดเลย
โอ้ตัดคักตัดแน่แต่ว่ามีหอดห่มบัดนี้ ย่างตากแดดเลยว่ะ อึ๊บ ขาแห้งเหียน <laughs> ก้าวขึ้นบักก่อนบักใหญ่เลยหิน มีหอดขาบงู
เบิดเลยแบนเดือดเตือน
ตกปลาบ่ครับ
ค่ะ
โอ้รอบหน้าเดี๋ยวจะมาหาเบ็ดมานำเลย
<laughs> บรรยากาศดีค่ะค่ะ เพราะเพิ่นเอาจนฮอดเขตตกปลาเลยวะ ต้นยังกัน
นี่ยังนี่
ยางไหม
เฮ็ดไฟเลยบ่
จักแล้ว เอาเพิ่นคือกูเปแล้ว
แดดสอง
เอาติ
โอ้ ว่ามันใหญ่บ่งอน
เป็นแต่มีหม่องเล่นสปิวน้ำบ่ค่ะ
ขึ้นครับ
คืนแห้งคักเว้ย
มันขึ้น
บายมานี่ขึ้น เมื่อเช้าเงียบอยู่ครับ หุ่นของผมแช่น้ำอยู่
เรียนจังไดสปิวขึ้น
ขึ้นเอาขึ้น
จังหวะ
น้ำยกเบือบๆอยู่
เดินครับมันขึ้นหลายขึ้นแห้ง เห็นไหม
เล่นได้ของเจ้าผู้เดียวเอ้อ ตะกัวลูกโดดกับชายเดือน
นะครับ ตีรั่ว ป้องเลยเอา ตามสบาย